คุณคำผิวศรีดามาศสวัสดีครับ คุณนั่น สวัสดีค่ะ คุณมินตา คุณยรัตน์ทักทายนะคะ คุณแม่ คุณแม่คำผิวก็โอ้ยเราก็เก่งคือกัน อันจะยายว่า เปิดเห็นง่ายๆเด้ อันอันมื้อหนึ่งไปเห็นอัน พอ คนที่เธอชอบตอบกับ แม่บุญมี พี่นางบุญมีครับ ให้ไปโอ้คุณวิภาวัฒน์แล้วก็ทักทายคุณเสาเนาะคุณแม่บุญมี คนที่เธอชอบมั่ง <laughs> โอ้ยสวัสดีค่ะ คุณแม่บุญมี คุณแม่คำผิวตอบกับวิภาวัน ตอบกับคุณสำรวยคุณ ศรีบุญชัยสวัสดีครับหรือว่าโอ้ยเสียงหลุดคือเล่นหันแท้โอ้คือเล่นแห้ง <laughs> เอาใจมา <laughs> คุณแม่ติ๋มพาเลาะเพื่อนเพื่อนทุกคนอหย่างนอกคือการเราก็ได้ห่วงแต่นางเอกไปหานางเอกแล้วบ่ คุณที่เธอชอบไปหานางเอกหรือยังคุณที่เธอชอบมั่ง กินไหม กินหมากโมไหม <laughs> ตอนเช้าๆนี่กินกระแซบได้ยายก็ยังลืมกิน <laughs> คุณบุญมีผมมีสวัสดีครับแล้วว่ะ คุณคุณแม่เอ๋ยยายคืออ่านบ่ทันเนาะ สวัสดีแม่คำผิวจ้าคุณแม่บุญมีแล้วก็ทักทายคุณแม่คำผิวบายนี่ประกายนะลังมือ บัดนี้ก็เลยจำกัดใส่ในจักหน่อยเนาะ ให้มันให้มันได้กอด <laughs> นะคะ กอดกอดเอาเลยกอดเอาแม่เสานำในแม่เสาแล้วก็สิไปนำคือกัน <laughs> กอดเอาแม่วิภาว่าเราสิลาบอีสานสู่กินว่าซั่นยายก็ดีใจ <laughs> ไปกินลาบอีสาน <laughs> คุณที่เธอชอบมั่งสวัสดีเธอ ตอบกับพ่อสนันสวัสดีครับ คุณพ่อสนันเอ้ยเราว่า เราก็ทักทายเนาะ จอยจอยโลดมันก็ง่ายดีอยู่แต่เพิ่นเปลี่ยนก็ก็เพิ่มลึงในตัวนี้อีกนี่ก็จะเปลี่ยนอีก <laughs> มื้อนี้ยายก็ยังบ่เห็นเพราะมื้อเช้าบ่ได้เบิ่งเลาเดะ ก็สิบ่ได้เบิ่งอิหยัง ไปไปตำคุณแม่บุญศรีเนาะ แล้วไปเออตอบกับพ่อสนันสวัสดีครับ คุณพ่อสนันเอ้ยเราว่า เราก็ทักทายเนาะ ก็ได้หัวนำเนาะสวัสดีค่ะ คุณแม่คนสวย คุณนั่นคุณแม่บุญมีศรีบุญชัยก็ วิภา วิภาวัน สวัสดีค่ะแม่เขียนจ้า สวัสดีนะจ้า ขอบคุณรัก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 กอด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 จ้า โอ้ย ดีใจเนาะ อาเขียนกอดเลย <laughs> อาจารย์แม่ <laughs> อาจารย์แม่ซอยลูกศิษย์ขนาดเลย อาจารย์แม่ <laughs> คุณภาษาอังกฤษมาหลายๆ มันจังค่อยเจริญเนาะ สวัสดีคนที่เธอชอบมั่งด้วยจ้าโลดเนาะ <laughs> ยายบ่มีหมู่คุย อยากถามข่าวถามข่าวทางบ้านเป็นยังไงเนาะฟังล่ำเล่าอยู่หั่นไป <laughs> เลยสวยไปวัด พอออกจากเล่ากับไปวัดบัดนี้ แล้วบ่มีอวบกับคุณสำรวม สวัสดีเช่นกันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณสำรวม ยายก็ยังลืมปิด <laughs> คุณบุญมีพรหมมี สวัสดีครับแล้วว่า คุณแอว <laughs> อย่าอ่านผิดอีกแล้ว เอาหัวใจกับดอกไม้ เครื่องบิน โอ้ย นานาปากกา แม่บุญมี คนที่เธอชอบมั่ง สวัสดีค่ะ อ้าว ไปคือกันนะ แม่อ่านบ่ทัน โอ้ย ยายอ่านบ่ทันเนาะ คุณแม่คำผิว สีดามาศบอกลูกหน่อยครับแม่ สองทุ่มแม่ ลูกจอย คุณแม่เสาแล้วก็บอกแล้วสองทุ่ม คนที่เธอชอบมั่ง สวัสดีครับเราว่า คุณเอียงก็ลืมชื่อแล้วลาด เออ อุ้ย เพิ่นจื่อใด เพิ่นจื่อใด ยายจื่อบ่ได้เนาะ คุณสงวน เอียง กุศพันธ์บ่ฮะ ยายก็อ่านบ่ บ่ค่อยออกปานใดเด้อ สวัสดีจ้า หัดศุกร์ เออ วันที่เสาร์ วัน วันเสาร์ เขาจะไปงานจังหวัดถึงความสำเร็จได้ง่ายเนาะแม่นบ่ พระเอกให้ดูแลแม่ย่าให้ดีๆ จ้า จริงเด้อ คุณมีศรีบุญไสสวัสดีค่ะ คุณแม่ย่า สวัสดีว่า คุณแม่มาแล้ว สี สีหยังวะนี่หือ บ่แม่นสีเขียวเนาะ สีฟ้าบ่ ยายคือบ่จื่อเนาะ คุณแม่บุญ เฮาบ่เห็นแหม <laughs> คุณแม่วิวัน สวัสดีนะจ๊ะ คุณแม่วิวัน สวัสดีจ้า สวัสดี เตี้ยแล้วค่ะ คุณคุณแม่คุณพินิจมาคุยกันแน่ <laughs> มาคุยนำยายยายบ่มีหมู่คุณพินิจ <laughs> ขอโทษที่มีคนสวย คนเก่งจ้าแม่นอันนี้บ่ได้ยองเนาะแม่คำผิว นี่แหละมันเจอบ่ได้ย้อนจังซี่แหละคันเว้าไปเว้าไปอันหน้าหรือมันหลัง คุณแม่จะมา ฝนตกดีคือทางพี่บ่บึงกาฬนี่ฝนตกดีมื้อนี้วันพุธแล้วเนาะพุธฟังลำเล่าอยู่หั่นไป <laughs> เลยสวยไปวัดพอออกจากลาวก็ไปวัดบัดนี้แล้วบ่มีเดี๋ยวๆตอนเที่ยงจังสิไปกินน้ำเด้อไปกินข้าวเที่ยงนำคุณแม่ กินกับหยังน้อตอนเที่ยงเนาะ รัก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 กอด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 จ้า โอ้ย ดีใจเนาะอาแขนกอดเลย <laughs> ดีนะคะ คุณแม่เขียน สวัสดีจ้า ขอบคุณหลาย ๆ เนาะคุณวิภาตอบกับ ที่มันอาจจะเป็นที่บ่ถูกต้องหั้นนะ ลูกก็ต้องเข้าใจ <laughs> ดีนะคะ คุณแม่เขียน สวัสดีจ้า ขอบคุณหลาย ๆ เนาะคุณวิภาตอบกับความสุขค่ะแล้วว่าจ้า สวัสดีนะจ้า มีความสุขเช่นกันจ้า ขอให้มีความสุขเช่นกันนะจ้าอื่นก็จำไม่ได้เพื่อนหายหมด เออแม่นเลยเนาะดีแล้วนี่เพื่อนกำลังทักทายแม่เสา คุณแม่เสาครับ ขึ้นกี่โมงครับคุณแม่ ลูกลืมเขาไม่ได้ แต่แม่ได้รักแล้วก็ได้รักคันเฮามาอั่นช้ากว่านี้ก็ถือว่าบ่ทันเนาะยายก็บ่อยากอั่นบ่อยากบ่อยากแบบว่าบ่อยากกลายคิดฮอดเขาไปคิดฮอดเขาไป <coughs> ปัญญาเหมือนกัน <laughs> พอมาเห็นหน้านะอันนางเอกบ่เห็นจักเทื่อนางเอกเพิ่น <laughs> โดนเดี๋ยวๆตอนเที่ยงจังสิไปกินนำเด้อไปกินข้าวเที่ยงนำคุณแม่ กินกับหยังน้อตอนเที่ยงเนาะ <coughs> น้อยใจ ลูกกำลังว่าจะ เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนชื่อเพจใหม่จ้า คุณอาจารย์บุญมีสะใภ้ย่าเนาะ <laughs> ถืกแล้วยายว่าถืกแล้วล่ะ เห็นเห็นเทื่อสุดท้ายมันเห็นอยู่บ้านคุณแม่บุญมีนั่นล่ะเนาะ ไปทักทายเพิ่นอยู่บาดนี้ <laughs> มันหาบ่เห็น โอ้ย เบิดพีกแล้วหาบ่เห็นเด้อ ยายเข้าไปอั่นกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ คุณแม่เขียน สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ้าตอนเช้า ฟังลำ ลำยาวลำยืด <laughs> กะม่วนของเราก็บ่หนีจากเราแล้วก็ฟังอยู่นั่นแหละเนาะ มันบ่มีแดด มันบ่ มันบ่กัน อันนี้มันบ่กล้านะ <laughs> อันนี้คือกันล่ะ มันบ่มีพลังก็บ่กล้าว่ะ คุณแม่ติ๋ม คุณแม่ติ๋มเราก็มาทักทาย ลำลำ ลำยาวลำยืด <laughs> กะม่วนของเราก็บ่หนีจากเราแล้วก็ฟังอยู่นั่นแหละเนาะ ก็ทักทายคุณแม่คนสวย แชร์ให้แล้วนะคุณแม่ ขอบคุณจ้า โอ้ย โอ้ย ยายบ่เห็นหั่นนะบ่เห็นนั่นคุณแม่ คุณดีจัง <laughs> ค่อยๆเว้าอยากอายเพิ่นบอกยายแหน่ กดหม้องใดติดตามหั่นน่ะ ยายบ่รู้จัก เลาสนุกเปลี่ยนชื่อ เลา เลาเฮ็ดให้ เฮ็ดให้หัวหมุนน่ะนะ จื่อเลาบ่ได้ เดี๋ยวมันกอดเอา กอดเอาแม่เสาไปนำ